รู้ตัวหรือเปล่า ว่าอ้ายพูดถึงเขาบ่อยบ่อย น้องบ่ได้คอย จับผิดหรือคิดมากไป เป็นตาฮักจังสันจังสี เป็นตามีเรื่องดีมากมายบอกเกรงใจ บอกแค่บอกคือเก่า สองเราเริ่มห่างขณะที่เขาเริ่มเห่อ เขาบ่ให้เจอ อ้ายก็ซึมก็เพ้อก็เหงา เป็นเอาหลายอ้ายเป็นเอาหลายเจอหน้าใครก็คอยถามข่าวอ้ายกับเขา ดูมากกว่าคนคุ้นเคย ฮักเขาแล้วแม่นบ่ อ้ายอ้ายฮักเขาแล้วแม่นบ่ บอกกันเนาะอย่าหลอกกันเลย มักเพิ่นแล้วแม่นบ่ อ้ายอ้ายมักเพิ่นแล้วแม่นบ่อะไรบ้างเนาะที่รอเปิดเผย อย่าโกหกใจตัวเอง อย่ามัวเกรงใจน้องเลยถ้าความจริง อ้ายกับเขาฮักกัน ที่อ้ายเฮ็ดไป คิดเห็นหัวใจน้องบ่ แอบคบแอบรอ แอบลืมความฮักผูกพัน หัวอ้ายสิเป็นจังซี่ สิบ่มีดอกใจให้กัน ต้องเจ็บทุกวันเพราะอ้ายลืมที่เฮาเคย ฮักเขาแล้วแม่นบ่ อ้ายอ้ายฮักเขาแล้วแม่นบ่ บอกกันเนาะอย่าหลอกกันเลย มักเพิ่นแล้วแม่นบ่ อ้ายอ้ายมักเพิ่นแล้วแม่นบ่อะไรบ้างเนาะที่รอเปิดเผย อย่าโกหกใจตัวเองอย่ามัวเกรงใจน้องเลยถ้าความจริง อ้ายกับเขาฮักกัน อย่าโกหกใจตัวเอง อย่ามัวเกรงใจน้องเลยหากความเป็นจริง อ้ายบ่เคยฮักกัน
กับอัลบั้มชุดพิเศษ คู่หวานคู่ใหม่ในใจแฟน มนแคนข้าวทิพย์เจ็บบอกให้ไป หัวใจบอกให้กอด วันนี้ในรูปแบบ CD มีจำหน่ายที่ 7-Eleven ร้าน Imagine ร้าน CD ชั้นนำทั่วประเทศ ดาวน์โหลดก่อนใครได้ที่ ดอกจัน 123 7050
ตบมือเข้าความสนุกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ ช่วงนี้น้องลี่ เรามาดูโซเชียลเน็ตเวิร์กกันหน่อยนะฮะกับประเด็นของเรามันชาเผือกนะครับ
มีอะไรคะ ได้เลยค่ะ
ว่าตอนเด็กๆเอิ้นขวัญฝันว่าอยากเป็นอะไรนะฮะในโซเชียลมีตอบกันมามากมายเลยนะครับ
อืม เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าใครตอบว่าอะไรกันบ้าง
ถูกต้องเริ่มจากใครดีน้องลี่
ค่ะ นี่เลย คุณชาเล็กเป๊กหนักเหรอ ตอบว่า
เขาบอกว่านางแบบครับ เพราะหุ่นพี่เอิ้นขวัญเนี่ยเป๊ะมากตามหุ่นนางแบบเลยครับ
อ่า
นี่ นะฮะ
อืมอืมอืม
มีคุณ แอมอัมไพ
อัม ภัย บอกว่านางพยาบาลค่ะ
ที่จะบอกเลยว่าส่วนใหญ่ตอบนางพยาบาลกันหมด
ใช
นะฮะ
่
ล้อมละลือแบบซานะฮะตอบว่านางพยาบาลเหมือนกันนะฮะ
คุณ กระต่ายน้อยหรือเปล่านะคะตอบว่าพยาบาลค่ะเพราะจะได้ดูแลคนที่รักเรามากแล้วก็จะได้คอยดูแลพ่อแม่ยามไม่สบายค่ะ
กระต่ายน้อยนะฮะ ใช่นะฮะจอห์นริเวอร์ตี้นะฮะโอ้ยแต่หน้านี่แบบว่าชื่อหน้าชื่อสมปองมากๆนะฮะ
อืม ค่ะ
พยาบาลครับเพราะดูแลให้ความสุขสบายช่วยเหลือบุคคลให้สามารถจัดการกับปัญหาทางสุขภาพและเจ็บป่วยได้ด้วยตัวเองครับ
อืมต่อไปก็เป็นคุณพรพิมลก็ตอบว่าพยาบาลค่ะ
นะฮะ
คุณยากุซ่า
ยากุซ่า พยาบาลค่ะโอ้โห
ส่วนมากเป็นพยาบาลทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่นะฮะแล้วก็มีเนี่ยฮะชาเล็ก เป๊กหนักนะฮะ
อ่ะ
ตอนแรกนี่เขาตอบว่านางแบบ
ค่ะ
ครั้งที่สองที่ตอบมาพยาบาลครับเพราะอยากพยาบาลครับเพราะว่าพี่เอิ้นขวัญเนี่ยหน้าตาเหมือนคุณหมอครับ
อ่าแสดงว่าคุณชาเล็กนี่รอบคอบอืม
ใช่แยกไม่ออกเลยว่ารอบคอบหรือว่าโลภกันแน่ <laughs> นะฮะเพราะว่าตอบมา2อันก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทั้ง 2 อัน
<laughs> เออ คืออันไหนถูกก็อาจจะได้รางวัลไป
ใช่แต่จริงๆเราไม่ห้ามนะตอบมาได้แสดงความคิดเห็นกันได้หมดนะฮะ
อ่า
ซึ่งน้องเอิ้นขวัญเนี่ยจากลุคหน้าตาเนี่ยพี่ก็คิดว่าเป็นนางพยาบาล
ค่ะ อืม
เราล่ะลี่
ลี่คิดว่าต้องเป็นนางแบบแน่นอนเพราะดูหน้าตาเขาแบบ อินเตอร์อะเหมือนเมย่าเลยอืมใช่ค่ะ
ความจริงแล้วเป็นได้ทั้งสองอย่างเนาะเพราะว่าดูทั้งดูเรียบร้อยด้วยดูสวยด้วย
อืม
ลี่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถึงเวลาเฉลยแล้ว
จริงเหรอ
ที่สำคัญน้องเอิ้นขวัญตอนนี้อยู่กับสายเราจะมาเฉลยตรงนี้พูดคุยกับเราเกี่ยวกับรางวัลที่เข้าชิงด้วย
มาเลยค่ะคุณพี่เอิญขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีพี่อุ่นพี่ลี่ด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นให้น้องขวัญนะฮะ ทักทายแฟนๆรายการมันเผือกเผาสักนิดนึงครับผม
ค่ะ สวัสดีแฟนรายการนะคะ มันเผือกเผานะคะ รายการแซ่บๆของเราวันนี้ <laughs> นะคะ เอิ้นขวัญวรัญญาค่ะ ยังไงก็วันนี้นะคะกำลังว่าครั้งแรกเลยได้มีโอกาสนะคะโฟนอินเข้ามาในรายการของเรานะจ๊ะ
อืม
ครับผม น้องเอิ้นขวัญครับก่อนอื่นพี่อุ่นพี่ลี่เนี่ยขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะครับที่น้องเอิ้นขวัญเนี่ยเข้าชิงรางวัลมหานคร2สาขาเลย
ใช่
โอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ
สุดยอด
มากๆเลยค่ะ
ืม
ถามความรู้สึกน้องเอิ้นขวัญหน่อยครับรู้สึกไงบ้างตอนนี้
โอ้ตอนนี้คือลุ้นมากค่ะ <laughs> คือเคยแบบมาร่วมอะค่ะร่วมแล้วก็นั่งเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆศิลปินที่มาร่วมงานแล้วก็ได้รับรางวัลไปในหลายๆปีนะคะ
อืม
อ
แล้วก็
อืม
มาถึงปีนี้กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนมีโอกาสเข้าชิงถึง2รางวัลด้วยกันนะคะก็คือรางวัลศิลปินเพลงลูกทุ่งฝ่าย
ืม อ
อืม
หญิงยอดนิยมแล้วก็รางวัลเพลงลูกทุ่งยอดนิยมนะคะโอ้ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ืม อืม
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 โอ้ยน้องเอิ้นขวัญเมื่อสักครู่บอกว่าเคยมีโอกาสได้ไปร่วมงานใช่ไหมฮะดูพี่ๆรับรางวัลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เคยแอบคิดแอบฝันไหมฮะว่าเอ้ยมันต้องมีทีของเราบ้างแหละอะไรแบบนี้
ก็แอบหวังอยู่อะค่ะก็เคยคิดเล็กๆในใจว่าเออถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปยืนรับรางวัลตรงนั้นเราคงจะมีความภูมิใจแล้วก็ ต้องบอกว่าทุกอย่างที่ได้มาก็คงเป็นแฟนเพลงอะค่ะให้ความเมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอบหวังอยู่นิดๆค่ะ
อ
อื
ื
ม
มโอ้โห
เดี๋ยวขอถามน้องเอิ้นขวัญก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้นี่กำลังเตรียมตัวอยู่ที่ไหนกำลังแบบว่าทำอะไรอยู่เพราะว่ากำลังจะแบบไปรุ้นรับรางวัลแล้วตอนนี้เป็นยังไง
อืม อื ม อ่า
<laughs> จ้า
บ้างคะ
ก็ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่ค่ะกำลังแต่งหน้าทำผมกันอยู่กับ
อืม
พี่ๆหลายคนว่าจะเป็นพี่ไผ่นะคะ พี่หญิงลี่
อ
พี่ดอกือ้อ
ม
พี่ก้านตองนะคะ ใช่ค่ะ
โอ้โห น้องเอิ้นขวัญนี่พี่บอกเลยว่าพี่เคยเจอน้องเอิ้นขวัญนะตอนนั้นเราไปคาราวานแฟนทีวีสัญจรกันที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีโอกาสได้ดูน้องเอิ้นขวัญร้องบนเวที
ค่ะ
ออร่าจับมากๆโอ้โหสวยด้วยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆร้องเพลงเพราะนะฮะ
อืมโห ค่ะ อืม
โอ้เอาใจช่วยนะครับน้องเอิ้นขวัญครับ
ค่ะ
เอาใจช่วยนะฮะขอได้รางวัลเลยนะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึงอัลบั้มนี้ครับน้องลี่อัลบั้มรักเธอเพราะเจอเพลงนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยมีเพลงแจ้งเกิดของน้องเอิ้นขวัญชื่อว่าเพลง
ค่ะ อืม บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้าย กระแสตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเป็นเพลงแรกนะคะที่ ทำให้แฟนๆหลายคนรู้จักกับเอื้อนขวัญในอัลบั้มชุดแรกเลยนะคะ ก็เป็นชุดรวม น้องใหม่ไต่ดาวชุดที่1นะคะก็
อืมค่ะ
ตอนแรกไม่ได้คิดว่าเพลงตัวเองจะ ทำให้แฟนๆรู้จักเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าในอัลบั้มก็มีพี่ๆที่ร้องเพลงเพราะหลายคนเลยนะคะ ก็ น่าจะเป็นที่จังหวะนะคะ จังหวะเพลงสนุกสนุกด้วยเลยทำให้คนฟังแบบสนุกตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ตอนนั้นกี่ขวบครับน้องเอิ้นขวัญฮะ
กี่ขวบเลย
สวยตั้งแต่เล็กๆเลยนะตอนนี้เราดูรูปอยู่
อืมใช่ใช่
ใช่ค่ะ ตอนนั้นตอนม.5 ค่ะ
ม
มห้า
.5 โอ้โหตอนนั้นถ้าม.5 น้องลิลลี่ยังกระโดดยางอยู่เลย โอ้โหสวยมากๆร้องเพลงมีความสามารถตั้งแต่เล็กๆเนาะ
ใช่โหยิ่งโตมาก็ตอนนี้ก็ยิ่งสวยขึ้นมากๆเลย
ใช่ใช่ น้องเอิ้นขวัญอยากฟังท่อนฮุกร้องให้ฟังหน่อยเพลงเนี้ย
ใช่ไหมคะ
ได้ไหมได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวรบกวนให้เป็นแดนเซอร์ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได
น้องลี่จัดเลย้เมื่อกี้เต้นให้พี่อยู่
ได้ค่ะมา
มา3 4
ได้ค่ะ ครูภาษาไทยเคยเขียนเรียงความ ตอนอยู่ม.3 มนุยังจำขึ้นใจ เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ นี่ประมาณนี้ค่ะ
ทีมงานเอาพระมาคล้องลี่ไว้ด้วย สุดยอดมากน้องเอิ้นขวัญครับ
เพลงสนุกอืม
โอ้ยเรียกว่าฟังก็สนุกไปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะอืม
ยอดเยี่ยมมากทีนี้ครับ ท้ายสุดครับน้องเอิ้นขวัญฮะพอดีในรายการมันเผือกเผาเนี่ยเรามีประเด็นคุยกันอยู่
ค่ะ
นะครับถึงวันนี้คุยเกี่ยวกับน้องเอิ้นขวัญว่าตอนเด็กๆเนี่ยน้องเอิ้นขวัญฝันอยากเป็นอะไรนะครับ
อืม
ซึ่งพี่อุ่นเนี่ยตอบว่าคิดว่าน่าจะเป็นนางพยาบาล
อืมแต่ว่าส่วนลี่เนี่ยตอบว่านางแบบค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงอะเนอะเราก็ต้องรักสวยรักงามเราก็เลยคิดว่าน้องเอิ้นขวัญเนี่ยอยากเป็นนางแบบ
อ๋อทีนี้
อืม
ต้องให้น้องเอิ้นขวัญชี้แจงแล้วแหละว่าเอ๊ตอนเล็กๆเนี่ยน้องเอิ้นขวัญเนี่ยฝันอยากเป็นอะไรครับ
อ๋อตอนเล็กๆเลยนะคะ เด็กๆเท่าที่จำความได้เลยนะคะ ก็ เป็นอะไรดีนะ <laughs> อยากเป็นนางแบบค่ะ
โอ้
เป็นไงล่ะค่ะ
เอ้าน้องเอิ้นขวัญแล้วมีความคิดอยากเป็นนางพยาบาลบ้างไหมอ่ะ
<laughs> จริงๆหนูก็อยากเป็นนะคะเพราะเป็นอาชีพที่ได้ช่วยเหลือคนแต่ว่าหนูเป็นคนขี้กลัว
อ๋ออาจจะกลัวเลือดอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะกลัวกลัวเลือดกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนจากดูแลร่างกายมาเป็นดูแลหัวใจเป็นเสียงเพลงมอบให้ดีกว่าตอนนี้เออ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ทิ้งความฝันอยากเป็นนางแบบไปหรือยัง
ก็ตอนนั้นตอนนี้ยังก็ยังคิดอยู่ค่ะ
แต่เราสวยนะรูป
<laughs> คิดอยู่
อืม
ร่างดีสวยมีความสามารถมาก เอา
ต้องได้เป็นแน่นอนเรา
โอ้ยขอบคุณ
ใช่เอาใจ
เชื่อ
ก็นั้นตอนนั้นเป็นเด็กอะค่ะก็เห็นแบบเออเวลาเห็นเขาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมาค่ะก็เห็นแบบนางแบบเขาใส่ชุด
ช่วย
อืม
สวยๆเขาได้แบบ ถ่ายรูปตรงที่สวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนเด็กก็คิดว่าเอออยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะฮะ
ค่ะ
ท้ายที่สุดน้องเอิ้นขวัญอยากให้ฝากผลงานสักนิดนึงครับผม
ค่ะก็ฝากผลงานนะคะเอาเป็นเพลงล่าสุดเลยละกันผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนนะคะก็ตอนนี้มียอดเข้าชมใน YouTube ประมาณ 12 ล้านวิวแล้วนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ฝากติดตามกันต่อไปค่ะแล้วก็รวมถึงอัลบั้มชุดต่อไปเพลงต่อไปด้วยนะคะฝากแฟนๆทุกคนนะคะเป็นรายการมันเผือกเผานะคะแล้วก็พี่น้องบ้านเฮาทุกคนค่ะติดตามผลงานของเอิญขวัญน้ำค่ะ
โอ้โห
อืม
ยอดเยี่ยมนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องเอิ้นขวัญมากๆที่ร่วมโฟนอินกันนะครับท้ายที่สุดพวกเรารายการมันเผือกเผารวมไปถึงทีมงานแฟนทีวีเนี่ย
ยอดมากจริงๆอืม ใช่แล้ว
ลุ้นกับน้องเอิ้นขวัญด้วยอยากให้ได้ทั้ง2รางวัลเลยนะครับน้องเอิ้นขวัญ
ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่อุ่นพี่ลี่ค่ะ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสคุยกันใหม่ครับน้องเอิ้นขวัญ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
สวัสดีคร
สวัสัดีค
บ
สวัสดีค่ะ
่ะ
โอ้โหสาวสวยในประเทศไทยมีเยอะนะฮะแต่
อืมค่ะ
หายากที่จะมีทั้งร้องเพลงเพราะสวยด้วยมากความสามารถ
คือสุดยอดเต็มไปด้วยความสามารถทั้งนั้นเรียกว่าอีกหน่อยเขาต้องได้เป็นนางแบบแน่นอน
พูดอีกก็ถูกอีกนะครับผมใช่ทีนี้
อืม แต่ว่าตอนนี้ลี่ก็ถูกด้วยไงคำตอบของลี่ก็ถูกด้วยไงพี่อุ่น
แต่มันฉาบเผือกของเราตัดสินที่คะแนนโหวต
อ่า
อาจจะมีคนหลงผิดเชื่อพี่มาก็ได้
ก็ได้
ซึ่งเยอะมากในโซเชียลเน็ตเวิร์ก <laughs> โอเคช่วงนี้เราเฉลิมฉลองสรรเสริญให้กับน้องเอิ้นขวัญดีกว่าน้องลี่
ได้เลยค่ะเราไปฟังเพลงนี้ใช่ไหมที่เมื่อกี้น้องเอิ้นขวัญได้ร้องให้เราฟังนิดนึงแล้วที่ลี่ได้เต้นมา
ใช่ เดี๋ยวช่วงที่เปิดเดี๋ยวลี่จะเต้นไปด้วยเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะฮะเหมือนผีเข้า
อ่ะได้ได้
ส่งเข้าเพลงกันหน่อยลี่
<laughs> ได้ค่ะไปฟังกันเลยค่ะกับเพลงบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายค่ะ
20 ปีแกรมมี่โกลด์รักเธอเพราะเจอเพลงนี้ ปี 2551 เรารู้จักเอิ้นขวัญวรัญญา จากเพลงนี้บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอ้าย
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3 และหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี10 หน้ากระดาษ A4 คงหยุดใจนี้บ่อยู่ พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี10 หน้ากระดาษ A4 คงหยุดใจนี้บ อยู่